มักมักแรงมันสิบเจ็ดซื้อ ซื้อบ่ได้
ครับสวัสดีครับอ่ะแอด ยิ้ม แล้วรวยกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ แปดครับพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับช่วงเที่ยงเที่ยงเนาะครับเนาะหรือว่าหาโมงกว่าๆหลังจาก เอฟ ซี เพิ่นครับมีโชคมีหมานแล้วครับก็หลายจังหวัดครับมามื้อนี้ครับอ่ามาร่วมบุญร่วมกุศลกับปู่ครับแอดยิ้มฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องคนละไลค์คนละแชร์นะครับเด้อครับมื้อนี้แอดยิ้มจะนำต้นผาป่าหรือว่าต้นมะขามใหญ่นะครับของคุณศาสตร์สุดท้ายครับขึ้นถวายปู่ให้ครับอ่ะก็เพื่ออ่าแอดยิ้มเฮ็ดต้นให้เพื่อจะขอโชคลาภอ่าจากองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาเฮาครับปู่ตาครับสิต่ออายุงานให้คุณศาสตร์สุดท้ายตัวใดก็รอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับเนาะครับอันนี้ต้นนี้เป็นต้นของวัดป่าสาสนุบลวรารามเด้อครับเด้อครับอ่าครับผมเพราะว่าอีกต้นหนึงครับปู่อ่าคุณศาสตร์สุดท้ายครับจะเฮ็ดขึ้นถวายให้ครับอ่าวัดปูเททองหรือว่าวัดป่าบันเมิดครับผมอ่าก็จำนวนอ่ามากมายคือกันครับอ่ากสาธุสาธุกับอ่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นใจบุญครับมาติดตามมาฟังว่าแอดยิ้มครับอ่าสวัสดีครับแม่ครู่สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ หวัดดี เอฟ ซี ซุผู้ซุคนเนาะค่ะ กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ ค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ แปด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ดนะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็มีผู้ร่วมบุญมาหลายคนเนาะค่ะ ก็ให้ว่ามื้ออื่นนะคะ แม่ครูก็สินำปัจจุปัจจัย ค่ะ คุณชาติสุดท้ายเพิ่นก็ถวายมาต้นหนึ่งเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ แม่ครูก็ถือว่าเพิ่นก็ร่วมบุญมาตลอดบ่ขาดสายเนาะค่ะ ร่วมบุญมาแม่ครูก็สิถวายปู่ให้มื้ออื่นนะคะ ถวายให้ว่าร่วมสร้าง ร่วมสร้างองค์พญานาคเก้าเศียรทางวัดสาสนุบุญวราราม พร้อมกับเพิ่นก็บูรณะทางวัดเพิ่นนำเนาะค่ะ หลายอย่างเฮ็ดถนนหนทางค่ะ
ครับผม
ที่เป็นหลอดฟืนหลอดไฟแล้วก็เพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดประตูว่าซั่นประตูให้ปู่ตาว่าซั่นก็เบิ่งก่อนแม่ครูก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ค่ะ ช่างเสยก็เพิ่นก็ไปขุดหลุมขุดหยังเรียบร้อยเตรียมงาน เพราะว่าสิวางศิลาฤกษ์มื้ออื่น
ครับ
แล้วก็แห่ต้นผ้าป่าไปนะคะ ค่ะแม่ครูขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะเด้อทั่วโลก ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนร่ำรวยเด้อค่ะ สาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ ก็ได้เฮ็ดได้สร้างไปนำกันพร้อมกับพวงมาหลอกมาลัยนะคะร่วมถวาย ค่ะ มื้ออื่นไปร่วมกัน เพราะว่าโรงทานหลาย มื้ออื่นโรงทานก็สิหลายอยู่
ครับผม
มีลูกชิ้นทอด แล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาทางพ่อกบเนาะค่ะ ให้จัดการให้ค่ะ น้ำปลาทิพรส
ครับ
ไปแก่นะคะ พร้อมกับ
ปลาทู
พร้อมกับปลาทูไข่นะคะของน้องหญิง
ไข่ ครับ
พร้อมกับ เอฟ ซี เพิ่นร่วมมาค่ะ วันที่สิบสี่ก็มีอีกช็อตหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีหลายงานเนาะค่ะ แม่ครูก็แบ่งปันไปเทิงไอ ไอศกรีมเนาะค่ะ สั่งให้แล้วเด้อค่ะ ไอศกรีมก็ได้ค่ะ เพิ่นผู้ลางคนก็เป็นน้ำเป็นในจั่งซี้หลายอย่าง พร้อมกับลูกชิ้นทอด พร้อมกับข้าวกล่องจั่งซี้น่ะค่ะ เทิงข้าวกล่องวันก็จัดการให้เนาะค่ะ หลายอย่างค่ะ เดี๋ยวทีมงานเราก็สิได้ร่วมกันไปพร้อมกับแห่กลองยาวเนาะค่ะ กลองยาวมื้ออื่นค่ะ ไปฟ้อนไปรำนำกันแห่ถือว่าเป็นบุญคือกัน แล้วก็วันที่สิบสี่เป็นงานใหญ่พบพ้อกับเฉลิมพลมาลาคำ สาธิตทองจันทร์ รุ่งโรจน์เพชรธงชัยที่วัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะ ยามกลางคืนชมฟรี ยามกลางเว็นก็มีโรงทาน แล้วก็มีแห่ต้นเงินต้นผ้าป่าคือเก่า ร่วมสร้างมหาเจดีย์เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็ไปสร้างหลายวัดเนาะค่ะ หลายที่ได้ไปสร้างก็คือความให้ว่าเป็นของปู่ตาของเรา เพิ่นกำหนดกฎเกณฑ์มาเนาะค่ะถึงเวลาเพิ่นให้สร้างแม่ครูก็ได้ไปเฮ็ดเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
เพิ่นก็โปรดภายให้เราโชคหมาน แม่ครูก็ได้นำปัจจุปัจจัยไปถวายทางวัด แล้วก็ไปคุยกับช่าง เพิ่นก็สร้างขึ้นมา แล้วก็ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำ เพิ่นอยาก เพิ่นมีใจเป็นกุศลเนาะค่ะ เพิ่นอยากเฮ็ดอยากห้อยอยากแขวนนำแม่ครูก็จัดให้ได้คือกันเนาะค่ะ ค่ะ บ่แม่นการเรี่ยไรเด้อค่ะเด้อ แม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทาง
ครับผม
ค่ะ คือเราเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ คือปู่ตาเพิ่นเว้าธรรมะหรือว่าสอนธรรมะอิหยังเราก็ฟังเอาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ คงเข้าใจ เพราะว่าความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ ให้ว่าวิจารณญาณในการรับชมพร้อม เพราะว่าแม่ครูก็บ่ได้ว่าให้ไปเล่นการพนันอิหยัง คันอยากหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ที่เราหยิบจับได้ เพราะว่าบ่ได้ผิดกฎหมายของหมู่นี้ก็อันนี้เราให้เป็นแนวทาง คือปู่เพิ่นชี้แนะการทำบุญเฉยเฉยเนาะค่ะ คือว่าเราจะเฮ็ดก็ได้ บ่เฮ็ดก็ได้ สิเชื่อก็ได้ บ่เชื่อก็ได้ เพราะว่ามันอยู่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะยิ้ม
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็บ่ได้บังคับกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ผู้ใดเราพอใจอยากเฮ็ดอยากเบิ่งจั่งซี้ แม่ครูให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ อ่า บัดนี้ก็มาฟังเสียงปู่ค่ะ
ปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดคือเก่าตัวละยืม
ครับ
ก็เขียนเมื่อเจอไว้รู้เรื่องละฉายาปู่ตาเก้าเก้าเจ็ดเออบ่ได้มอมเมาลูกร้านเรื่องการพนันเด้อลูกเด้ออันนี้คือการสร้างบุญอืมสร้างกุศลเออ ให้ว่าคือใจเฮามือถึงมือทำเออเฮาหูจักเสียสละอืมทางวัดว่าอารามคำว่าวัดคือการวัดใจคนเนาะให้ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างร่วมกินร่วมทานมาเอามาอีนั่งหนักน้อย
ครับ
อืมนั่งโดนไรมาสินอนรับอีนั่งหนักน้อยรับแขกแต่มื้อเช้านี่นะอืมลูกหลานผู้ใดก็อยากมาหาปู่ตาจะขอได้เช่นไหมเอื้อม คนดังเขาก็ขอลายเซ็นอย่างนี้นะขั้นบ่ดังกับบ่มีไผขอหรอกคือเอ้ย
ครับปู่
ดังงอนเปิดแห้งขั้นเปิดค่อยกับบ่ค่อยได้เงินดอกทานมันอ่อนเนาะ
ครับ
อ้าวอันนี้ผ่านมาทางแตงโมเออเอฟซีสายบุญนางทุ่มมือนางวันหน้านางแรมนิตยากิติมาขวัญใจมาดื้อรวมเพชรรวมขางราชดื้อหรือกันนายแสงนางแสงนายวันชัยนางบุญช่วยนางประนอมชันยนกกับมือนฤพรกับมือเอาหลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมาอ่านคือซึ่งบ่อ่านคือก็ได้บุญคือเก่าเลยลืม
ครับปู่
ขั้นจิตใจเฮาอยากเฮ็ดน่ะเด้อเอาอยู่ดีไม่แห้งสุขมันร่ำรวยอืม ก็คือว่าบ่ได้ยินเสียงบ่ได้ยินชื่อกูกูบ่ได้บุญบ่แม่นนะเออนางวารุณีมูลสารพร้อมครอบครัวรวมเออร่วมบุญสร้างสัตว์คือสัตว์ว่าท่านถวายว่าท่านอ้าวดูดิมือแห้งเด้อลูกเด้อนางวีระยุทธนางคือนายเลย
นายจ้ะปู่
เป็นหยังคือใจง้องูคันว่านายน่ะ
นายจ้ะปู่ลูกหลง
โอ้ยนางวีระยุทธล่ะเอ้ยไปปลอมตัวเด้อลูกเด้อไปหาใช้ผมปลอมใช้ขึงอีนางแตงโมมันเขียนผิดน่ะเออแค่ดอกยากับง้องูกับเพี้ยนอะไรเรื่อง
ครับปู่
เออนางว่าฉันนางวีรยุทธเพราะว่าผู้นี้คือว่าวีรยุทธมือก็บ่ด่าวงขาอืมเอออีนางแตงโมเด้อเขียนน่ะว่ามันพอเขียนอืมพร้อมครอบครัวถวายฉัตรคือกันอีพอเออนางอัมพรโพแพงฝากมาว่าฉันมือฝากพร้อมได้เยี่ยม
ครับปู่
เออเอานางว่ารุ่นนี้มุ่นสารเนาะอ่าให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนแล้วลูกเด้อตั้งมกตั้งใจฟังกันตัวเอออันนี้ผ่านมาข้างของไอ้ผ้ารวย
จ้ะปู่
นอสอดาราพรนายไพวันเออนันทกาเออนางกาญจนาวันวิไลนางบัวพ้นอืมเขียนฉันคือว่าอะไรอืมกับนางสมจิตอ่ามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ
อันนี้ก็ผ่านมาทางช่องไอเหมือนเดิมนั่งสายตากับมือเรื่ม
ครับปู่
จ้ะปู่
โอ้มือหอดสายตาคือว่าว่านั่งแว่นตาเนี่ยนอสอนิยมวาสนานางคือสุชาติรุ่งนภานงรักชิติพรสุภพนางอัมพรขันทองรัตดาพรนางพรนางสิริพรแช่งงอ้าวมือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนเจริญเจริญทำมาค้าขึ้นนะอันนี้จากช่องไอเหมือนกันนางพิสมัยมูลช้านและครอบครัวร่วมถวายโรงท่านไอติมมาค่ะเอามือโขกมือราบมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเรื่อง
ครับ
พอรับประกันให้ผู้ใดกินไอติมเรื่อง
ครับปู่
จังได้ก็เย็นแค่นี้เนาะ
แม่นอยู่ปู่
เรียนอันนี้คือประประกันเลย
ครับ
หัวขาดค่าเลยไป
ครับ
เอออันนี้นั่งชะมอยคือถึงเมียหลายเนาะลูกเนาะเออถวายปูจากพวกมาได้เก่าพ่วงเอออาหารมือโขกมือดาบมือโขกมือหมันอายุวันนะทุกขาพลังหึ่งๆแล้วก็รวยๆแล้วลูกเด้ออืมอันนี้นางสุจินดานายปรีดาศรีสะโคตได้ทำต้นมะขามถวายปูตาเออเอาให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อต้นบักขามไงเอาดูถึงมือเฮืองพอรับรู้แล้วละรับรู้รับทราบแล้วละอืมอันนี้นางมุกดาทักษิณพร้อมครอบครัวร่วมถวายเนาะเออมือนางจวนอืมหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามนางสาววินีอ่ะให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองจงไหลมาเงาเงาเอออันนี้ก็หลายครับฝากทั้งนั่งงานน้อยบอกจากชลบุรีอืมเออชื่อสายบุญคุณอารยาว่าท่านว่าคุณรุ่งทิวาคุณสมคิดร่วมบุญมาถวายโปรยท่านพร้อมเอออันนี้นิตยากิจพิพัฒน์อรุณพรขวัญใจอืมอันนี้นางอาภาอืมมือขวัญนางมาได้ขวัญมือพ่วงมาได้อืมเอออามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะเอาทั้งมาค่ะขึ้นทุกผู้ทุกคนนะนะขันนอนเว้นมันบ่ได้ขึ้นเด้ออืมนางเพ็ญศรียินดีพร้อมกับคุณแม่วัชรินทร์ร่วมสร้างมหาเจดีย์อามือโขกมือราบมือโขกมือไม้ผู้ละเรียกได้หน่อยไปอันนี้ผ่านมาทางช่องผู้ใหญ่หนึ่ง
พี่บอกแอ
ขอร่วมทำบุญกับปู่ตานางนกตาต้าชัชนีนางปัทมาพร้อมครอบครัวเออนางราชนีพร้อมครอบครัวว่าสั่นอืมอืมอ้าวครอบครัวกับครอบครัวพ่มว่าสั่นเรื่อง
ครับปู่
เรื่องใช่ไหมเออไม่โค
อือฮึ
พ่อมนะโอ้
อ้อ
ลูกหลานพอเขียนหนังสือตกยี่
อืม
บางรู้เขียนบอกเอออันนี้เขาอ่านว่าพร้อมไม่ใช่หรือ
ครับรีบรีบรีบเขียนครับผม
แต่ลืมไม้โทรอยู่บ้านใช่ไหมอืมเออ
ครับ <laughs>
เดี๋ยวกลับไปเอาไม้โทรนะลูกนะผมครอบครัวอ่ามือโขกมือดับมือโขกมือหมาแล้วลูกเด้อเห็นเหมือนน้อยอีพอไม่หันไม่อากาศก็ได้ว่าค่ะแข็งว่าถือพ่อกระทับใช่
ครับ <chuckles>
อันนี้คุณชายชาย
ครับ
ท้าย
ชาติสุดท้ายปู่
ชาติสุดท้าย
ครับ
แปดแปดแปดแล้วก็แปดเออถวายต้นบักขามไงครับอีพอเออกับปูชื่อผักขามไม้คู่เออต้นนี้ถวายวัดท้าธนุบลวรารามเนาะลูกเนาะต้นบักไงเรื่อยๆ
ครับปู่ ครับปู่
เออชาติชุดท้ายขอองค์ปู่ตาอืม อืมอนุมัติหยังอืมให้ผมด้วยว่าแค่
อืม
ตำแหน่งอืม
ครับ ปู่สิให้จักขั้นว่าซั่นปู่
อืมอยากอยากเลื่อนขั้นบ่
ครับ วันที่สิบหก
จะได้กี่ตำแหน่งวันที่สิบหกป่ะถวายครั้งเนี่ย
ครับ วันเอ่อ
เป็นหยังพ่อถือว่าให้ตำแหน่ง
วันที่สิบสองยังมีอีกที่ปู่ต้นประปาปู่
บ่
ครับ
เอาอย่างนี้นายชาติสุดท้ายอันนี้ต้นนี่เอาถวายวัดนี่
ใหญ่กว่าต้นนี้ปู่ ครับ ครับ
วัดชื่อคือคือถวายวัดนั่นแล้วก็ถวายวัดนั่นอืม
ครับใหญ่กว่าต้นนี้อีกปู่ <laughs>
ไม่เป็นไรพ่อจัดให้เลย
ครับปู่
จัดให้ชาติทุกท้ายเปิดเปิดเปิดแล้วก็เปิดเออด้วยบุญบารมีเคยสะสมสร้างบุญมาเออเฮ็ดคือเก่าอะไรพอใจบ่เสียผู้ขายเฮ็ดคือเก่าเฮ็ดด้วยมกด้วยใจเนาะเออชาติสุดท้ายเอาอย่างนี้อยากเลื่อนขั้นบ่ลูก
ครับปู่
เสียค่าค่าย
เสียค่าค่าย
เสียค่าค่ายเรื่อง
ครับปู่
ต้องในบอกกับปูรือแล้วบัด
ครับ
เออว่าชาติสุดท้ายแต่งขันมันคือคือบ่ว่าท่าน
ครับ
เอาก็คือไปชาติสุดท้ายไปพ่อคือให้แต่งขันขึ้นค่าระว่าปูรือเด้อเด้อเออค่ายเขาได้หูจักบ่
ค่ายเท่าใดครับปู่
สิบเก้าบาท
สาธุ สาธุปู่
จะให้ชาติสุดท้ายแต่งค่ายสิบเก้าบาทแล้วไปถามองค์ปู่ฤาว่าถูกต้องไหมพอสิพาไปวันที่สิบสี่นี่
ครับปู่
เออชาติทุกทายฟังเอาเลยเพราะว่าถามว่าสิบเก้านี่อืมสิบเก้าบาทนี่ค่ายนี่มันคือผ่านบ่ปู่ฤาเป็นผู้ตัดสินงวดนี่เรื่อง
ครับปู่
เราตัดสินนะ
ครับ
เพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพไงเหมือนเรื่อง
ครับปู่
เออมือว่าชื่อคือคือแม่คู่เสียหมอรำไปโรงหายปูว่าท่าน
ครับ
มือนั้นแม่คู่ไปยืนว่าก็คืออะเออปูดื้อปูดื้อเอออีพ่ออยากฟังไอ้หำบอว่าท่านคันไอ้หำแล้วก็มือคืมงานไงเด้อเสียหมอรำมาลงใหายอีพ่ออีพ่อว่าถือมัดกับหมอรำจักบาทอืมปูดื้อยันบ่ได้เบิ่งแล้วยืมห้องขึ้นมาชิบเกตว่าท่านว่าก็คืออะ
ครับปู่ ตรงเป๊ะเลยเนาะปู่
เออก็ได้ได้นั่นเด้อ
ครับ
ก็คือได้บักหำน้อยบักหำไงมาประชันกัน
<chuckles>
หำพอกับหำเขาน่ะลืม
ครับ
เออหำค้นหำเมื่อว่าคือคือคือหำค้นหำลืม
ครับปู่
แต่ว่าก็คือเชิญหำเฮาขึ้นได้เด้อลืมเด้อ
ครับปู่
ว่ามันขึ้นจะหำเขานะ
ครับ
เออข้างค้นข้างลืมหำค้นหำอืม
ครับ
วันที่สิบสี่แล้วก็เออวันนี้ชาติผู้ชายปัดว่าจะถามว่าค่ายผู้ขายเห็นมันถือบ่พ่อกับว่าสิบเก้านั่นแหล้วปู่ตาว่า
ครับ
แต่ปู่ฤาเราถือว่าจังไหนค่ายเราเนาะ
ครับปู่
เพราะว่าวัดเราเด้อวัดคือซึบคือน่ะคือไปงานนั่นน่ะ
ครับ
จังบอกค่าทุกค่ายรอสักก่อนเด้อ
ครับปู่
แต่ว่าขั้นบ่ถือจะเปลี่ยนค่ายใหม่เด้อบัดนี้เด้อ
คันบ่ถูกได้เปลี่ยนค่ายใหม่ติปู่
มันจะเปลี่ยนจังแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้พูดจากกระเป๋าถึงเป้าหัวว่าชุบเก่าชุบเก่าน่ะนะ
<laughs>
เออค่ายลูกหลานมันบ่มีเงินพอก็บอกชุบเก่าน่ะเด้อค่าย
ครับ
เออสิไปว่าอร่อยเก่าชุบเขาสิมีเงินใส่บ่ยืม
บ่มีแล้วปู่
ลูกหลานมาเมื่อกับผู้บ่มีเงินมือค้ำหมายใช้ค่ายเอ้าเพราะว่าใช้ชุบเก่าก็ได้ดอกบ่มือก็ใช้ชุบเก่า คันว่าร้อยเก้าสิบเขาก็แฮงบ่มือเงินหมายยืม
ครับปู่
พอได้ว่าเอาหน่อยว่าสักคนสิบเก้ากับสิบเก้าอืมแล้วถ้าบุญไผบุญมันแล้วเนาะยืม
ครับ
ขอพ่อบ่ให้ลูกหลานเล่นการพนันอืมพ่อให้ลูกหลานพักผ่อนเด้อเรื่องยืม
ครับปู่
เพียงแต่ว่าอยากมากราบคารวะก็มามาพ่อก็บอกว่า เออค่ายบ่มือเงินคล้ายๆกับสิบเก้าพ่อก็ว่าจังคือเด้อเงินคล้ายๆสิบเก้าเด้อยืม
ครับปู่
ค่าทุกค่ายพ่อก็บอกว่าใช้สิบเก้าแต่ว่าปูนี่ก็คือว่าน้ำพอบ่น่ะ
ครับ
เรียกไปปรึกษากันว่าคือสิบสี่
ครับปู่
เด้อรอฟังเด้อค่าทุกค่ายเด้อเออให้ค่าทุกค่ายมือแกความคือความเจริญเด้อลูกเด้อทำมาค้าขึ้นเอากิจการงานก็เจริญก้าวหน้าตำแหน่งสิเลื่อนให้อยู่ดอกเลื่อนตำแหน่งให้อยู่ว่าหันอยู่สิบหกป่ะ
ครับ
โอ้ยยันจะสิบเก้าแล้วเด้อ
สาธุ สาธุปู่
เอาเลื่อนได้แค่นั้นน่ะเนาะ
ครับปู่
พ่อก็ว่าจังคืออะไรยืม
ครับ
เอออันนี้นายชาติชายถวายน้ำด้วยเนี่ยโอ้ยมือของชาติมากยืมเอ
<laughs>
อจะไม่มาพร้อมกันใช่ไหมชาติเออชาติว่าหันชาติชาติทุกชาติวันนี้ชาติชายถวายน้ำโอ้ยคือโปคือเกิดปูตาอืมเออถวายปูตาพร้อมกับปูชื่อผักขาวพร้อมกับพวงมาดอกมาได้ดอกมาดีเด้ออีพอเออถวายน้ำร้อยแพ็คคุณบอกยืม
ถวายน้ำพันแพ็กบ่ติปู่ พันครับ
หืม
พันแพ็กครับปู่
ปาดพันแพ็คคุณน่ะ
ครับ ยิ้มเลยแบ่งไปวัดสาธุบลสามร้อยมานี่เจ็ดร้อยครับ มาหอปู่เจ็ดร้อ้ย
โอ ยเอาใหายมือโขกมือราบมือโขกมือหมานเงินตรงไหลน้องช่องตรงไหลเขามากคือจังหนามเงาเงาเด้อลูกเด้อชาค่ายเอ้ยบางหันชาทุกค่ายบางหันชาค่ายโอ้ลูกหลานพอจะมันมือจะขาดเนาะอืม
ครับปู่
เออเออถวายงามพันแพ็คพันหอว่ากันว่า
ครับปู่